สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่องแดกไปกับแหวนคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มา กินเมนูย่างฮอทดอกน้อยนะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มเฮาก็ นิดหน่อยเด้อพี่น้องนี่เด้อครับ นี่ครับ มาน้ำจิ้มแม่ประนอมเด้อพี่น้องมากินกับนี่แซ่บๆเด้อพี่น้องมา น้องตอยเอานั้นให้พี่หน่อยดิ ย่างเลยนะพี่น้องเบิ้ง
เอาล่ะ
ฮะเอาที่คีบอะ อืมฮ้อนดีพี่น้องเลยมา มาครับแซ่บๆกับแหวนเลยพี่น้อง ก็ต้องเว้าหลายกินข้าเตาเลยพี่น้องย่างข้าเตาเลยพี่น้องมา ลำลึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะ มาตอนนี้ใหญ่แล้วก็ยังกินคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> กินได้คือเก่าครับ กินเป็นกับแกล้มก็แซ่บ กิน กับข้าวก็อร่อยเด้อพี่น้อง นี่ มาย่างเต็มๆเลยพี่น้อง นี่ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเด้อพี่น้อง ฮ้อน คนก็ฮ้อนคือกันเด้อพี่น้องมา เอ้ย นี่ อันนี้ อันนี้ผักเฮาเด้อพี่น้อง ผักผักเออนี่ใส่กรอกอันนี้ผักเฮาเด้อ วางไว้ข้างล่างเนาะพี่น้อง มา แบ่งจากจานมาจักหน่อยพี่น้อง เฮ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องมาครับโอ้ สวยๆเลยพี่น้องนี่ มาเด้อครับผู้ใด นั่นเด็กน้อยมักๆพี่น้องใส่กรอกอันนี้นี่โอ้ย ตอนยังน้อยผมก็มักคือกันนะครับนี่ นี่พี่น้องโอ้ นี่ พริกประทันนะพี่น้อง โอ้ตัวนี้ อือผู้สู้ใส่มือเร็วกว่านะพี่น้องแต่มันห่อน ห่อนนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้โห ตอยมาพริกซอยแน่ มันใหม่ โอ้โหเบิ่งสีสันพี่น้อง เอาให้ผู้สาว มาพริกซอยโอ้ย
อืม
น้องแป๊บเดียวเห็นบ่พี่น้องเอาลงเมื่อกี้นิดนึงพี่น้อง
เอามัน เอานี่มันออกก่อน มันไหม้แห้งอันนี้ก็ไหม้เด้นี่
ไหนล่ะ ยังยัง โอ้เบิ่งพี่นะพี่น้อง มาได้อครับ โอ้ แซ่บๆกันเลยพี่น้องมา ไผขับรถไกลไปไกลมาเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาสะดอก มารถครับ มาพริกไหมมันห่อนเลยนี่สู โอ้เบิ่งเพียงพี่น้อง เอาซูมไกลๆกว่านั้นสู พี่นะ ที่เข้ากล่องก็อยากอายพี่น้องเอ้ยย่านความงามมันเปื่อยออก <laughs> นี่เอาพริกให้แน่ มาเด้อค่ะพี่น้องนี่ มันห่อนอยู่ครับ เบิ่ง อือหือ สุดยอดครับ ฮะ อืม อืม เตาเลื่อนได้เด้อพี่น้อง <laughs> อืม ใส่กล่องเนาะพี่น้อง อือหือ เยี่ยม อือหือ แซ่บพี่น้อง เอาละข้ามก็ได้พี่น้อง อืม อือหืออยากใหม่ๆเลยจังหน่อยแล้วพี่น้องเพื่อ แซ่บครับ เราก็เลื่อนได้แล้วพี่น้องแล้ว มาปาร์ตี้ย่างไส้กรอกค่ะ
โอ้โหเป็นเป็นสถานที่เลยครับ เป็นบรรยากาศเลยฮะ
ค่ะ
ยอดเลย
กิน อันละลูกเลยพี่น้องคันว่าอันละคำเลยพี่น้องอือหืออือ หือ เด็กน้อยก็มากผู้ใหญ่ก็แซ่บเลยพี่น้อง สุดยอดฮอทดอกเด็กน้อยฮอทดอกสีแดงๆพี่น้อง วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อขออนุญาตไปแซบก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม บ๊ายบาย กดสีแดง